Zombie Apocalypse.
ก็คงถึงเวลาแล้วนะครับผมที่ผมจะต้องเล่นแพ็คนี้นะดูจากอาการแล้วนะผม A New Challenger นะเพื่อตีแย่งชิงเจ้า BOREALOPELTA นะผมชื่อเรียกยากชิบหายเลยทีเดียว <laughs> อ่ะก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการก่อนกันแล้วกันนะผมก็ผมใน Pop Xman ก็เกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็อย่างที่พูดไปตะกี้นะผมเพราะว่าผมก็มีเจ้าตัวนี้เลเวล10เรียบร้อยแล้วนะครับผมน่าจะอยู่อีกก่อนหนึ่งนะทุกคน <laughs> พร้อมหรือยังลูกพ่อ วันนี้แหละฉันจะเอานายไประเบิดศึกนายคิดว่าจะสู้ได้ไหมสู้ได้ครับพ่อเชื่อดิเดี๋ยวผมจะเป็นแนวหน้าให้ดูเดี๋ยว <laughs> อ่ะมาลุยกันดีกว่านะสำหรับแพ็คนี้นะผมเรียกว่าสุดจัดจริงๆมันต้องเดือดกันซะหน่อยว่ะทุกคนเพื่อที่จะได้รับอีกใบหนึ่งนะผมเพราะว่าแพ็คนี้ก็เป็นแพ็ค ตัวใหม่เลยนะตัวนี้มันคือตัวใหม่นะผมเราจะต้อง มีมันนะถ้ามีมันมันก็ตาย <laughs> ถ้ามีมันมันก็ตายนะผมดังนั้นเราจะเอาตัวอะไรไปดี ผมว่าเราต้องมีเนื้อสักตัวนะทุกคนเนื้อสักตัวหนึ่งในที่นี้ผมจะเอาเป็นเจ้าคอมปีพิฆาตไปแล้วกันมีต้อง5ยกนะ4หรือ5ยกนี่แหละ คอมปีอยู่ไหนวะไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนตัวมาหรือเปล่านะผมเอาคอมปีไปก่อนนะผมเสร็จแล้วเราต้องมีเนื้อที่ทรงพลังนะผม ไม่ใช่เราต้องมีนุกดิ ไม่ได้อีกอะ ถ้าเรามีนุก จัดการตัวสุดท้ายก็ต้องเป็นเพสต้าเอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยอ่ะทำไงดีวะเนี่ย อ่ะผมตัดสินใจเรียบร้อยแล้วนะผมจะเอาเจ้าโปเซราโตซอรัสไปนะผมแล้วก็ เราจะต้องมีมันใช่ไหมเพสต้านะผมอยู่ไหนวะเพสต้า <laughs> มึงอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอเคเจอแล้วนะผมมา ก็มี500 200มาลุยกันดีฝ่ายนะผม5ล้านอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะไหวตึงแค่ไหนนะผม มา <laughs> ให้มันได้อย่างเงี้ยสิ ไม่ป้องกันนะผมยังไงต้องเก็บ stack ให้ได้ก่อนเราจะต้องใช้โอเซราโตจัดการกับเจ้ากินพืชให้ได้แล้วต้องป้องกันให้ได้ด้วยนะผมป้องกันให้อยู่โจมตี2นะผม ก็ตามแผนการที่คิดเอาไว้ยกแรกก็โคตรเดือดแล้วว่าโคตรยากเลย <laughs> เรียกว่าโคตรยากสุดๆมา อยากจะรู้เหมือนกันว่าฉันจะได้ตัวใหม่ไปครอบครองหรือเปล่านะผมเอ้ยคอมปี้ไม่ตายนะผมเก็บ stack ครบแล้ว <laughs> แต่ฝั่งโน้นก็เหลือ1เหมือนกัน แย่จัดๆเลยทีเดียวเราต้องห้ามให้ตายนะแล้วเราต้องป้องกันให้ได้เปลี่ยนตัวมานะผมมี3ชิปแล้วนะผมปัญหาเดือดเลยทีเดียว โจมตี1อีกโอ้โห อะไรมึงวะเนี่ย <laughs> ตายแล้วมันโจมตี1อีกโอ้โหเราเจ็บจุกมากๆมี200โอ้โหตายแล้วผมจะทำยังไงดีวะเนี่ย มี277นี่ไม่น่าสู้ได้นะผม เปลี่ยนตัวดีกว่า โอเคเอาเพตามาเล่นก่อนนะผมแล้วก็ทำอย่างนี้นะผมโอเค มันไม่เปลี่ยนตัวหนีแน่มันคงสู้นะผมดูอาการแล้ว อุ้ยมันมี5ถ้ามันโจมตี4นี้เราเน่าเลยนะ โจมตี5โอเคมีโอกาสแล้วนะผมดูสิ ตายไปนะผม <laughs> 500จะไหวแค่ไหนโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4ก็ยังล้มไม่ได้นะผมต้องโจมตี5เลยทีเดียวโอเคเรารับ damage ได้ทีหนึ่งนะผม ดูสิจะเป็นไปตามแผนไหมนี่แน่กัดก็ให้นะผม เรียบร้อยลงไปนอนกอง <laughs> 600เลยทีเดียวมา อะโมมาต้านะผมมันโจมตี4แน่ๆโจมตี4นะผม เรายังรอดอยู่นะผม ก็เปลี่ยนตัวสิครับจะอยู่ได้ยังไงอะ <laughs> แล้วก็3เราโจมตี3มันจะตายไหมเนี่ยผมไม่มั่นใจนะผม อุ้ยตายนะผมมี damage 1,499นะผมโจมตี4มันไม่เก็บ stack เลยโอเคอย่างนี้เรามีโอกาสชนะแล้วนะผม <laughs> มึงจะโหดไปไหนวะเนี่ยโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผมแล้วก็ เรารับ damage ไม่ได้แล้วนะผมป้องกัน4ไปก่อน โอเคตายอย่าอยู่เลยนี่นะ อะโมมาต้าเหลือแกแล้วสินะหัวแดง <laughs> วัดใจกัน4-4ระหว่าง stack ของมันกับ stack ของเราโจมตี3เหลือ1เองโอ้โหแต่เราชนะแล้วนะผม <laughs> มึงตายอย่าอยู่เลยไอ้หัวแดง งำก็ให้ 6,200นะผมแจ๋วแจ่มสุดๆผ่านไปแล้วยกแรกอย่างทรหดนะผม <laughs> โอเคก็ยังผ่านไปได้นะผมได้75 DNA เลยทีเดียว <laughs> สุดจัดจริงๆอ่ะอย่าลืมมาตีแพ็คนี้กันนะก็เป็น กิฟทัวร์แหละทุกคนแน่ แต่ว่ามันแจกแต่ Ember นะผมก็คือแจก gem ยุงนะไม่ได้แจกตัวใหม่นะผมตัวนี้ชื่อไดอาโบเซราท็อปนะผมก็เท่อีกตัวหนึ่งที่จะเข้ามาใหม่นะผมมา showcase กันต่อ <laughs> ให้มันได้อย่างเงี้ยเลย 1,200ถ้าเราป้องกันอยู่ไหมไม่อยู่นะผมแต่ว่าน่าจะเล่นง่ายแล้ว สำหรับอันนี้นะเดี๋ยวเราจะเอา ถ้าเราเอาคอมปีไป เราลองคิดก่อนถ้าเราเอาคอมปีไปเราเอาพืชไปน่าจะไหวอยู่นะโอเคน่าจะได้อยู่ <laughs> เราต้องเอาคอมปีไปว่ะ เฮ้ยถ้าเราเอาคอมปีไปมันก็ไม่เปลี่ยนมาเราต้องเอาโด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  ผมจะเอาโดโดไปตัวหนึ่งนะครับผมแล้วจากนั้นเราก็ต้องมีพืชสักตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งเลยนะแล้วก็พลังโจมตีเยอะจัดๆเลยทีเดียว <laughs> เรียกว่าพลังโจมตีของสายพืชตัวนี้ต้องเยอะจัดๆเลยทีเดียวเจ้าตัวนี้นะผมโอเคดาโคเซราท็อปนะผมเอาไว้ป่า2ตัวนั้นแล้วก็รับ damage รับได้แค่ทีเดียวนะผม <laughs> โหดจัดๆเลยทีเดียวแล้วก็เราต้องมีเจ้านี่อีกสักตัวหนึ่งนะผมต้องซื้อออกสิหาการนี้แน่เลยอ่ะซื้อออกมานะผมก็33แบงค์เขียวนะโอเคผมกดผิดทุกคนโอเค533รับไม่ได้นะผม เสียดาย <laughs> มีแค่เลเวล10เท่านั้นนี่เราใช้พืชหมดเลยนะโอเคลุยกันดีกว่า มา <laughs> พืชหมดเลยนี่แหละ ที่จะจัดการกับพวกแก ป้องกันไหมไม่ป้องกันนะผมเพราะเผื่อมันไม่เปลี่ยนตัวไงเราก็จะ เสีย stack ไปโดยใช้เหตุนะผมแต่ผมว่ามันเปลี่ยนตัวอยู่แล้วโอเค <laughs> มี 2,000 เลยทีเดียวแต่เลือดมันแค่ 1,100 นะผม ดังนั้นไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ต้องป้องกันไหมไม่ป้องนะผม เอ้ยป้องกันหนึ่งรู้งี้เราป้องกัน2ก็ดีอะ <laughs> แต่กลัวมันจะเก็บ stack นะผมแต่ส่วนมากแล้วอัน New Challenge มันจะไม่ค่อยเก็บ stack นะโจมตีหนึ่งเราตายไปตัวหนึ่งนะผม แต่ก็ยังได้ตัวอยู่นะมันก็ยังเหลือ stack หนึ่งนะผมแต่ว่าผมไม่สนใจใดๆทั้งนั้นเอ้ยรู้งี้ป้องกัน3ก็อยู่อ่ะ ตายแล้ว มีประเด็นเดือด ไม่โจมตีโอเค <laughs> นี่ละมาแล้ว เวลาที่ฉันจะชนะละโดโดได้กล่าวไว้เฮ้ยมันยังเหลือให้หนึ่งอีกเหรอมี5นะผมชิปและชิปและอาการนี้ชิปออก <laughs> ชิปออกเลยทีเดียวโจมตี5โอเคมันโจมตีสุดตัวเลยนะผมตายสิครับอยู่ไม่ได้ตายไปอีกหนึ่งแต่ว่าก็สวยโลนแล้วนะผมเปลี่ยนตัวมา <laughs> 2,100 ถึงแน่ๆโจมตี1โจมตี2นะผมแล้วก็ รับสักทีหนึ่งแล้วกัน1 2 3แล้วก็เผื่อ stack ไว้เพื่อนโอเค สวยโลนจะจัดตายไม่แน่ลงไปนอนกอง <laughs> ไม่ยากเท่าไหร่แต่กี้ยากกว่า เยอะเลยทีเดียวมา มี4นะผมสำหรับเจ้าทาเจปาโลเซพารัสนะผมโจมตี3เหลือ1อีก เอ้ยเราไม่บาดเจ็บก็ถือว่าดีเราไปนะผมเพราะว่าเรายังเหลือเฉลยศึกอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเปลี่ยนโดโดออกมานะผมเฮ้ยเพิ่มตัวเจ้าแจมโอเค ทีนี้แหละ <laughs> แจ๋วแจ๋วไม่บักด้วยแจ๋วแจมสดๆมาเลย อ่ะมา ทีนี้แกมี4แล้วสินะ ดูซิแกจะโจมตีเท่าไหร่ไม่โจมตี เสร็จเราอย่างเงี้ยเรียกว่าติดหลุมพรางเราแน่ๆมาเลย อันแน่ป้องกัน2นะผมทีนี้มันมี6เลยทีเดียวแต่ว่ามันไม่เก็บ stack มันก็เก็บอยู่เหมือนกันนะผมชิปและชิปและแต่ว่าเรามี2ตัวไม่กลัวอยู่แล้ว โจมตี5เหลือ1โอ้โหไม่ธรรมดา AI โอ้โห เดือดจริงๆเลยทีเดียวไม่กลัวอยู่แล้วออกมา มีต้อง 1,494นะผมโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผม ตะกี้มันเหลือ1ใช่ไหมโจมตี3โจมตี4นะผมแล้วก็ เราต้องป้องกันไหมผมว่าต้องป้องกันนะถ้าไม่ป้องกันนี่สงสัยจะแย่ไหม ป้องกัน3แล้วกัน เอ้ยโอ้ยมันไม่เหลือว่ะ <laughs> มันไม่เหลือว่ะเราลืมไปหรือว่ามันเหลือไว้ตัวหลังวะดูสิดูอาการดิ จำไม่ได้นะผม เรียกว่าวอกแวกไปแป๊บหนึ่ง เหลือ1จริงๆด้วยก็นึกว่าไม่เหลือ <laughs> เหลือโอเค ไม่โจมตีนะผมใช้สูตรเดิมโดโดออกมาซึม อ้าวเพิ่มอีก1ตัว <laughs> เจ้าวันนี้ไม่บักนะผมโอเค สุดจัดจริงๆมา <laughs> ถือว่าโดโดใช้งานได้ดีแล้วเพสต้าก็รอดไปด้วยนะผมมา เอ้ยโจมตีสี่เอื้อเราตาย แต่ก็ไม่เท่าไหร่ ว่าเราก็น่าจะชนะแล้วว่ามันมี7หรือเปล่าผมไม่มั่นใจด้วยแต่ช่างมันมีเท่าไหร่ใส่ให้สุด <laughs> ยังไงผู้ชนะต้องเป็นฉันอยู่แล้วตายนี่นะ ชนะไปแล้วนะผมด้วยดาโคเซราทอปนะผมประสานกับโดโด <laughs> เอาก็ผ่านไปแล้วนะผมได้75อีก3ยกเลยว่ะ5จริงด้วย <laughs> เล่นบ่อยๆแต่ก็ยังจำไม่ได้นะผมอ่ะขออะไรสักหน่อยก็แล้วกันเป็นการปลอบฝันอุ้ย250เลยอะ แจ๋วจัดจัดโอเคลุยต่อนะผม อันนี้ <laughs> 3ธาตุแล้วสินะ สวยแล้วสินะ <laughs> ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรดีก็ต้องพูดว่าสวยแล้วสินะ ไม่น่ายากเท่าไหร่ก็เราต้องใช้ ถ้าเราใช้ พืชมันก็เปลี่ยนออกถ้าเราใช้เนื้อมันก็เปลี่ยนออก มันเปลี่ยนออกอย่างเดียว <laughs> มันเปลี่ยนออกอย่างเดียวเลยอะแล้วเราก็ป้องกันไม่อยู่ซะด้วยทำยังไงดีวะเนี่ยสู้ได้อยู่แล้วอะ ผมเอาโรดิกัสไปแล้วกัน แล้วก็ต้องซื้อตัวนี้ออกนะผม แล้วทีนี้เราจะใช้ธาตุอะไรอะเราต้องใช้ธาตุพืชนะ ยังไงเราก็ยังล้มนกได้นะผมอีก2ตัวนี้เราค่อยว่ากันนะผมธาตุพืชแล้วเราจะมีพืชที่แข็งแกร่งหรือวะ <laughs> เราจะมีพืชที่แข็งแกร่งหรือวะธาตุพืชเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งก็แล้วกันทุกคนอ่ะก็ยังพอมีอยู่นะผมจะเอาเป็นเจ้าตัวนี้ไปก็แล้วกันนะมีเลือด 3,500 ด้วยเพราะว่าเผื่อสถานการณ์เลวร้ายนู่น <laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวมันเองนะผมอยู่ไหนวะไอเพชรต้าตะเกีย อ่ะเจอแล้วนะผมมาลุยกันดีฝ่านะครับผมต้องใช้พืชหมดเลยนะ <laughs> เพราะถ้าเราไม่ใช้พืชหมดเลยเนี่ยเรายังไงอ่ะ เราแบบมีสิทธิ์แพ้ทางได้เพราะมันใช้3ธาตุเลยนะผมเราก็แอบมายังไงมันเปลี่ยนตัวมาอยู่แล้วแต่ว่าไม่ว่ามันจะเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เราก็ชนะนกอยู่นะผมมา เอ้ยเปลี่ยนตัวไปแล้วเป็นนกตัวสุดท้ายเลยนะผมแต่ว่าก็ได้ตัวอยู่โอเค ป้องกันไหมไม่ป้องกันนะผม บอกว่าไม่รู้ว่ามันจะเล่นแบบไหนบางทีมันก็เก็บ stack เอาไว้มี3บางทีมันก็ไม่เก็บนะผมแบบอย่างนี้มี2โจมตีเราไม่โจมเฮ้ย <laughs> แจ๋วสุดๆไม่โจมอย่างนี้แหละที่กูชอบมันเลยใส่เข้ามาแองกิโลซอรัส gen 2ดุดันไม่เกรงใจใครเลเวล40เลยทีเดียว โจมตี1ผมไม่ตายนะผมโอเคเอ้ยเอาแด้ <laughs> ฉันไม่เก็บ stack เก่งอยู่แล้วฉันจะบอกให้ เราเล่นยังไงดี เฮ้ยเอา3ชีวิตไว้ดีกว่าผมว่าเอา3ชีวิตไว้ดีกว่า <laughs> หลอกล่อมันไว้เอา3ชีวิตไว้นะผม มาเอาแด้ ดูดิมันโดนหลอกล่อมันต้องโจมตีแน่ๆแต่จะโจมตีเท่าไหร่นะผมดูสิ โจมตี5เสร็จเราสิอย่างเงี้ยโอเค นี่ไงโดนกัดก็ให้แล้วนะผมตายไปก่อน <laughs> ฉันขอโทษเพตต้าแต่ไม่ได้จริงๆมันจำเป็นว่ะ โจมตี1โจมตี2นะผมโจมตี3ไม่พออ่ะทุกคนต้องโจมตี4เลยทีเดียว เราต้องยอมรับ stack สัก stack หนึ่งนะผม1 2 3เพื่อให้ โรดิกัสเปลี่ยนกลับมานะผมตายนี่นะ ทำลายมันนี่ดังตำเรียบร้อยออกมาเจ้าจระเข้แดงร่างสุดท้ายแล้วนะผมเข่ายาวจะจัด <laughs> เลเวล35นะผมโจมตี1กูนึกแล้ว <laughs> เอ้ยเลือดไม่ลดเลยแจ๋วแจ่มสุดๆทีนี้ตัวปัญหาก็ไปแล้วนะผม ทีนี้เหลือไอ้ตัวนี้ตัวเดียวไม่เท่าไหร่ <laughs> พอโรดิกัสออกมาเราเก็บ stack นะผมแล้วเรายังไม่ตายสักชีวิตอ่ะ นี่เรามาเราเกิดจะจัดอ่ะ <laughs> มาเลยใส่เข้ามาได้แล้ว เอ้ยโจมตี5โอเค สับโดนกัดกระชากไหมครับ ตายไป1ตัวเป็ดพะโล้ <laughs> ออกมากลับมาใหม่นี่ เจ๋วแจมโจมตี1โจมตี2แล้วก็โจมตี3นะผมตะกี้มันไม่เหลือ stack ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด 1,300 เราป้องกัน1 2 3เลยเราเหลือ1ตายดิครับอย่างงี้จะอยู่ได้ไงอ่ะนี่นะโดนกัดก็ให้มีห่างไม่ฟาดเอื้อ 4,200 <laughs> ยังไงเราก็ยังฉลาดกว่า AI นิดหน่อย <laughs> เรียกว่าสามารถรอดสถานการณ์มาได้แม้จะไม่มีตัวเนื้อก็ตามไม่โจมตี ไม่กลัวดูดิวันนี้โรดิกัสบัคหรือเปล่านะผมดูดิ ออกมาครบไหมไม่ครบนะผมขาดไปตัว <laughs> ก็ขาดตัวหนึ่งอยู่ดิเก็บ stack ให้หมดนะผม336นี่อาจจะโจมตีถึง 4,001 ก็ได้ก็ยังไม่แน่นะผมแต่มันมี6เลยเดียวดูซิว่ามันโจมตีเท่าไหร่โจมตี3เองโอ้โหบ้าบอที่สุด เอื้อมันเหลือ3นะผม แต่เราชนะแล้วแน่ๆ <laughs> มันเหลือ3ถ้าเราเปลี่ยนตัวไปเรามี7 <laughs> แล้วเราก็ชนะธาตุด้วยตายอยู่เลย รอมันนานแล้ว ตั้งใจหนีไปใช่ไหมนี่นะฟาดก็ให้โอ้โห2ทีจังๆเอื้อ พาเจบาโลเซพารัสไปซะแล้ว <laughs> ชนะแล้วไฟ โอเคก็ผ่านยกที่3ไปได้อย่างง่ายดายนะผมมายกที่4กันนะผม เอ้ยเจ็บจุกๆเลยยกนี้ <laughs> เราจะเอาตัวอะไรไปดีวะเนี่ย เราต้องเอาเนื้อไปนะอาการนี้ <laughs> เราต้องเอาเนื้อไปนะเดี๋ยวผมจะเอาเจ้า อะไรชิโนเซริพริตไปนะผมโอเคไปตัวแรกเลยให้มันเปลี่ยนตัวมานะผมเมื่อพอมันเปลี่ยนตัวมาเสร็จแล้วเราต้องมีเนื้อว่ะแล้วเราต้องมีเนื้อที่เก่งด้วยทุกคนเราต้องมีเนื้อที่เก่งด้วยนะเพราะว่าอย่างน้อยๆเราชนะธาตุตัวหนึ่งนะผม เราวางตัวที่3ได้ไหมไม่ได้นะผมต้องกลับไปเอาเนื้อก่อนเนื้อตอนนี้เราก็ต้องมีถ้าตัวที่เก่งเลยเราก็ต้องมีแอร์โคนะผม โอเคผมว่าน่าจะไหวแล้วแหละมี 3,000 นะผมแล้วก็ เราไม่แพ้ธาตุไงเรื่องมันมีเท่านี้นะผมแล้วก็เราต้องมีตัวมันตัวหนึ่งนะผมอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> หามึงยากเหลือเกินเพราะเรามีเพิ่งมีเลเวล10นะผมมันก็เลยหายากนิดนึงโอเค33แบงค์มา อย่างนี้ก็น่าจะสวยแล้วแหละป่ะลุยกันดีฝ่านะผม ไม่รู้ว่าสกิมโมลอดนี่มันจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่านะผมแต่จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนผมไม่สนใดๆทั้งนั้น <laughs> มาเลยเจ้าทีเร็กกระดองเต่าเลเวลแกแค่25เท่านั้นฉันไม่กลัวอยู่แล้วไม่เปลี่ยนนะผมโจมตีเลยทีเดียวเอ้ยตายไป1ตัว โอเคแต่มันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะผมเชื่อนะผมมา <laughs> ถ้าไม่เปลี่ยนฉันจะย่ำแกทั้งอย่างนี้แหละ เชื่อเลยเปลี่ยนนะผมโอเคมาแล้วมันเหลือแค่1เท่านั้น <laughs> มันต้องเข้าแผนการเราดิโอเค อ่ะเราเก็บเต็มแล้วนะผม stack มาวัดกันถ้ามันกัดเราเราไม่เปลี่ยนตัวแต่ถ้ามันไม่กัดเราเราเปลี่ยนตัวนะผมโดมี3นะผม เอ้ยโจมตี3กัดเรานะผม เจ็บจุก <laughs> มาเปลี่ยนตัวสิครับจะอยู่ได้ไงอ่ะ โจมตีเยอะเลยนะ แต่เราเอาตัว damage จัดมาแล้วนะโจมตี1โจมตี2โจมตี3อยู่นะผมโอเค แล้วก็ เราป้องกัน1 2 3ก็พอนะผมเหลือ1ไว้เพื่อเปลี่ยนตัวโอเคตายซะ เจ้ากระดองเต่า จริงๆมันก็ ผสมกับตัวนิ่มมาเป็นกระดองตัวนิ่มนะผมหรือว่าเป็นกระดองอามาเดโลนั่นแหละ <laughs> แต่ผม ก็เรียกเต่าไง ก็มันถนัดกว่า <laughs> คำว่ากระดองตัวนิ่มมันมองไม่เท่เลยไม่แข็งแกร่งอะ <laughs> เรื่องมันมีเท่านี้แหละมันมองไม่แข็งแกร่งนะผม ก็ปัญหามันมีเท่านี้ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้นะผม เรา เปลี่ยนตัวนี้ผมเปลี่ยนตัวนี้นะผม ถามว่าทำไมผมเปลี่ยนตัวนี้ถ้าเกิดมันตายเราจะได้สู้ได้เลยไม่เสีย stack นะผม เรื่องมันมีเท่านี้ถ้าเราเปลี่ยนไปตัวสุดท้ายเนี่ยเราต้องเปลี่ยนกลับคืนนะผม <laughs> เราต้องเปลี่ยนกลับคืนไง โจมตี3เหลือ1อีกโอ้โห ล้าวฉานมาก โอ้โห ทางแยกทางเดินแห่งความล้าวฉาน <laughs> มาเลย แต่เรายังเลือดไม่ลดนะโจมตี1โจมตี2โจมตี3 4นะผมแล้วก็ไม่อยากให้ก๊อปได้สบายสบาย1 2 3โอเคเหลือ1นะผมไว้เปลี่ยนตัวอ้าวอยู่ตัวหน้านะผมเสร็จแล้วดินี่นะ 4,800 <laughs> มาเลยเหลือแกตัวเดียวแล้วสินะแล้วแกก็แพ้ธาตุฉันซะด้วย <laughs> เรียกว่าไล่ต้อนจนจนมุมโจมตีสี่โอ้โหนี้ไม่ตายไม่ต้องแล้วมึงอย่าอยู่เลย เราการนี้มันนานแล้วมึงตายจัดการมันอาโคลูกรักโอ้โห กระชากวิญญาณเอื้อ 15,000 เจ๋วแจ่มโสดๆชนะแล้ว จึมความจริงเกมเนี้ยมันน่าจะสร้างว่าตัวไหนที่ไม่ตายในสนามรบนะผมมันก็น่าจะแบบว่าไม่ต้องซื้อออก <laughs> ไม่ต้องซื้อออกว่ะทุกคน เราใช้สูตรเดิมอ่ะ 3,700 เลยนะ เราใช้น้ำแล้วก็ล้มยากมากเลย <laughs> เอ้ยแต่เราใช้ตัวน้ำไปก็ล้มได้นะแต่พืช2ตัวเลยนะ ไม่ได้ว่ะถ้าเราเอาตัวน้ำไปนี่ เราต้องไปล้มพืชเดือดๆเลย <laughs> ไม่ได้ยังไงเราก็ต้องเอาเนื้อไปนะผม 3,700 ไม่เท่าไหร่หรอกเราป้องกันก็พออยู่ เราก็ต้องมี คอมปี้พิฆาตอยู่มั้ง เราคอมปี้พิฆาตไปก็แล้วกัน น่าจะไหวโลนน่ะน่าจะเอาอยู่นะผมแล้วก็พอเรามีคอมปี้พิฆาตเสร็จแล้วอ่ะเราก็ต้องมี ตัวมันไม่ได้ว่ะตัวมันต้องไว้ตัวสุดท้ายนะผมดังนั้นมาเนี่ยเรานี่โอเค500ต้องโจมตียัน4ยัน5เลยนะผมอ่ะได้อยู่เชื่อดิ ถ้าเราเอาตัวน้ำไปนี่ มี1,000แต่ว่าเราต้องไปโจมตีพวกนี้เยอะมากเลย <laughs> เราต้องไปโจมตีพืชเยอะมากเลยนะเพราะมันไม่ลดเลยนะผม ไม่เป็นไรเชื่อดิสู้ได้ ฉันเชื่อในพลังของตัวเอง <laughs> แล้วก็ dinosaur ทุกตัวของฉัน เราซื้อออกนะผม33ไม่เท่าไหร่โอเคมาลุยกันดีฝ่านะผม <laughs> ใช้ไม่ซ้ำจำไม่ได้ <laughs> ไม่ป้องกันดิครับป้องกันทำไมอ่ะเอาเด้อดูซิมันจะเปลี่ยนตัวมาไหมแต่ว่าส่วนมากทีแรกมันจะไม่เปลี่ยนเอาเปลี่ยนตัวแต่ทีแรกเลยอ่ะ <laughs> อุ้ย 2,100 เลยทีเดียว พร้อมขยี้คอมปี้ทุกเวลา อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวอย่างเงี้ยเก็บ stack ให้หมดนะผม <laughs> อ้าวเห็นไหมบอกแล้วถ้าเราป้องกัน2ไม่อยู่อ่ะมันเก็บ stack ไว้เหมือนกัน โดนไหมโจมตี3โดนดิครับอย่างเงี้ย เจ็บแต่ไม่จุกเท่าไหร่เพราะว่าตายไปเลย <laughs> เมื่อ ให้มันรู้กันไปว่าเราจะเอาชนะไม่ได้ คุราจังถ้าเราล้มคุราจังได้นี่ก็หมดปัญหานะผมโจมตี3เอ้ยตายไปอีกตัวหนึ่งโอเค มันไม่เหลือ stack แล้วนะผมปัญหาก็คือเราจะล้มมันได้หรือเปล่านี่แหละ <laughs> คือปัญหาอย่างเดียวแต่ผมมั่นใจในบาริโอเนตของผมนะผมโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4โจมตี5จริงด้วย <laughs> แล้วป้องกันโอ้อยู่755เองกับ 1,500นะผม755นี่อุ้ยเรารับได้ เต็มเลยอะรับได้แบบสบายเลยอะป้องกัน1ก็พอ <laughs> ป้องกัน1ก็พอโอเค ตายไปซะมึงนี่นะ ว่าเต็มที่ก็400นะผม400บวกค่า RG เต็มที่ก็ 2,000นะผมยังไงล้มเราไม่ได้อย่างแน่นอนเปลี่ยนตัวมานะผมเปลี่ยนตัวมาก็เหลือ stack น้อยก็ยังล้มเราไม่ได้อยู่ดี <laughs> เรียกว่าสุดจัดจริงๆอ่ะออกมาคอมปีเอามีตัวมาเพิ่มอีกไม่บักแล้วนะผมโอเค <laughs> เก็บ stack ให้หมดแต่แกไม่โจมตีฉันละก็ เปลี่ยนตัวดิไม่ใช่อะไร <laughs> มี6มันโจมแน่ๆนะผมดูซิมันโจมตีเท่าไหร่ โจมตี5เหลือ1อีก ตายดิครับเราจะอยู่ได้ไงอ่ะ จริงมันน่าแจกแองกิโลเจน2มากกว่า <laughs> โอเคออกมา เหลือหนึ่งนะจำไว้นะผมเกือบลืมแล้วเนี่ยโจมตี1โจมตี2 3 4แล้วก็ มี750เอง2,400เก็บให้คอมปี้หมดเลย <laughs> จะให้ชมคอมปี้ได้โชว์ซะมั่ง นี่นะเรียบร้อยมา โอ้โห แต่มันฆ่าแล้วมันโจมตี4มันก็ยังจะล้มเราไม่ได้นะผม <laughs> ดูจากอาการแล้วเชียนเท่านั้นที่เป็นฝ่ายชนะแล้วก็รอดไปหมดทุกตัวเลย <laughs> ตาย ไปฉากด้วยบาริโอเนสนี่นะเรียบร้อยชนะแล้วนะครับผม โคตรสุดอะ แข็งที่สุดในรอบเดือน <laughs> ได้แล้วนะผม BOREALOPELTA ปั๊บ10โอ้โหได้10ได้แล้วว้าวแสบตาเลย BOREALOPELTA ว้าว น่าจะถูกนะทุกคน 1,300 JW นะผมเซิมแฟน2แต้มแล้วนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะไปแอบตีเอานะผมสำหรับไมโครเอมเบอร์นะผม ก็รู้สึกก็คงจะมันดีเหมือนกันนะไหนดูข้างในหน่อยดิโอ้ยมีตัวเดียวเองอะ <laughs> เจ้าแจมแล้วละให้เรา3ตัวเลยอะทุกคนเรียกว่าขยี้ยับอ่ะพอดีป่ะนะสำหรับช่วงเวลานี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผมได้ตีแพ็คนี้แพ็คเดียวกันหรือเปล่านะผมอย่าลืมนะนี่มันตัวใหม่นะครับผมดังนั้นใครก็อยากได้อยู่แล้วมันเรื่องธรรมดาเรื่องรูปเกมที่มันจะแข่งตึงก็เป็นเรื่องธรรมดานะผมก็อย่าท้อแท้กันนะในการเล่นเกมนี้นะผมก็ฟาร์มมันให้เยอะๆกันแล้วกันทรัพยากรจะได้เยอะๆเหมือนพี่นะผมเป็นสายฟรีนะบอกไว้ก่อนนะผมอ่ะพอดีฝ่านะก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยอีกแล้วอ่ะพูด2ทีแล้ว <laughs> แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะผมไปจริงละ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ